ฉันจะไปกินก๋วยเตี๋ยวดีกว่าเอาไอติมไปด้วย คะมีอะไรกินบ้างคะ
ป้าแจ๋วกำลังจะทำส้มตำจ้า พูดดิ
ป้าแจ๋วคะงั้นหนูเอาส้มตำค่ะ
โอเคจ้า ส้มตำนั้นก็ควรจะ ใส่ความใส่ใจ ถ้าไม่เผ็ดไม่เสิร์ฟนะจ๊ะ สามารถตามร้านป้าแจ๋วได้นะจ๊ะ เฮ้ยหม้อก็จะเลยไม่ใส่แล้วนะ แล้วก็จะนี่นะจ๊ะวัตถุดิบในการทำนะจ๊ะป้าแจ๋วสัตสันดีนะจ๊ะ นี่น้ำนี่นะจ๊ะ มาจากลำธารนะจ๊ะ มาเราจะใส่กันเลย เรามาใส่กันเลย นั่นนะจ๊ะก็คนให้มันเข้ากันนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะน่ากินไหมจ๊ะ
น่ากินค่ะป้าแจ๋ว
ก็คือแบบ
ป้าแจ๋วรีบๆทำหน่อยนะ หิว
นี่นะจ๊ะ สโลแกนร้านเราก็คือ อร่อยถูกใจ อนามัยถูกลืมนะจ๊ะ สามารถตามกินกันได้นะจ๊ะ ที่ร้านป้าเจ๋วโซคิวนะจ๊ะ ขั้นต่อไปเราก็จะใส่ บักไข่กบแดงนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ ใส่ลงไปเลยนะจ๊ะ คนให้มันเข้ากันนะจ๊ะ เมนูนี้ขอตั้งชื่อว่า เมนู แกงแดงพะแนงเล็ก
เอาไหนป้าแจ๋วบอกว่าตำซ่า ฉันสั่งตำซ่าค่ะ
ใส่จากตำซ่าพะแนงแกงเละ
โอเคค่ะ
ใส่มะกรูดลงไปมะกรูดนะจ๊ะไม่ใช่มะกรูด
นี่นะครับมะกรูด
นี่นะจ๊ะคนๆนะจ๊ะจากนั้นก็ ใส่ใบสุราลงไปนะจ๊ะ ที่จริงใบนี้ไม่มีจริงหรอก <laughs> นี่นะจ๊ะฉีกลงไปนะจ๊ะ ฉีกนะจ๊ะมาร้านเราได้กินผักอย่างเดียวนะจ๊ะ ดูบรรยากาศนะจ๊ะ
ดูบรรยากาศนะจ๊ะ
ริมน้ำนะจ๊ะ
ริมทุ่งริมน้ำด้วย
คนด้วยนะจ๊ะ ลูก
ป้าแจ๋วแล้วๆฉันหิวแล้ว
โอ้ใกล้จะเสร็จแล้วจ้า เมื่อทำ
เร็วๆอีก เร็วๆป้าจิ๋ว
โอเคได้แล้วจ้า
แจ๋วค่ะรีบๆมาค่ะ
โอ้ มาแล้วจ้ามาแล้ว
โอเคค่ะแกงหนูจะรีบเดือดแล้วค่ะ
ขอให้กินให้อร่อยนะจ๊ะ
โอเคค่ะ รีบมาค่ะ อร่อยจริงๆเลยใส่กับแกงเรายิ่งอร่อยกว่า นะ
เสร็จแล้วอย่าลืมจ่ายเงินนะจ๊ะเงินทั้งหมดอะ 484,000 บาทนะจ๊ะ
เอ้าทำไม อยู่ไปดีกว่า
เอาเฮ้ย มาเก็บเงินก่อนสิ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาพบกับเราอีกแล้วในช่อง
เซฟตี้123 เป็นไงบ้างคะละครของเราอาจจะดูไม่สมจริงนิดนึง แต่เราขอสัญญาว่าเราจะทำให้ดีที่สุดค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย